Wrap ชมพูสวยลงตัว อันนี้เป็นชมพูสีประมาณเรียกว่าอะไรนะนมเย็นไหมนมชมพู สีนม ชมพู
I walked up on her and now she acting all surprised. I asked her what she
บนโลกนี้TANK300มีอะไร Gazzy มีนะ ครับ
She acting like she mine, but you fine, you
อันนี้สามารถปิดจากด้านในได้ด้วย
your friends, girl. Another shot for the bad girls who don't know how to.
รับจบTANK300นะครับทุกรูปแบบนะครับ
You ask nice. 5 figure, 10 figure. She only wanna with a rich.
สวัสดีครับ Gazzy 4x4 นะครับวันนี้ส่งรถอีกหนึ่งคันเป็นวันที่เลิกดีอีกหนึ่งวันนะครับก็วันนี้นะครับTANK300ส่งรถและเจ้าคันนี้เป็นคันสีชมพู wrap สีชมพูทั้งคันนะครับเดี๋ยวพูดถึงในเรื่องของการ wrap ก่อนนะครับตัวนี้เป็น wrap สติกเกอร์ตัวนี้เกรด5 ปีนะครับพร้อมการดูแลหลังการขายพวกลอกล่อน หลุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราดูแลให้หมดเลยนะครับในเรื่องของหลังการขายถามว่าแต่งเยอะไหมแต่งไม่เยอะแต่ว่าแต่ละชิ้นเนี่ย top secret ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังกันคันนี้มีอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นจากชุดแต่งก่อนชุดแต่งคันนี้เป็น Brabus G63 นะครับถอดแบบมาจากเจ้า Mercedes-Benz นะครับ G63 เลยนะครับแต่ว่าอันนั้นเป็นรถแท้เราจะไม่พูดถึงกันนะครับคันนี้เป็นชุดแปลงมาก็คือเรียกว่า Copy ดีกว่ามาทุกชิ้นเลยนะครับก็เป็นชุด G63 ทั้งคัน G63 เนี่ยถามว่ามีอะไรบ้างนะครับพวกกันชนพวก hood พวกไฟต่างๆนะครับรวมไปถึงไฟ hood หลังคาแล้วก็ในด้านท้ายมีกันชนท้ายนะครับแล้วก็มีครอบหลังมีคิ้วล้อนะครับอันนี้ก็จะเป็นบันไดใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราขึ้น insert ไว้ให้ว่า G63 เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ถัดมาก็เป็นส่วนในเรื่องของแม็กยางตัวนี้เนี่ยเป็นแม็ก Brabus ตรงรุ่นเลยนะครับขอบ 20 นิ้วออฟเซ็ตบวก8นะครับจับคู่เข้ากับยางโตโย AD3 27 55 20นะครับก็ใส่ออกมาแล้ว fitment เนี่ยจะสังเกตได้ว่าเจ้าตัวคิ้วล้อของ G63 กับตัวล้อเนี่ยจะพอดีกันเป๊ะเลยนะครับสวยงามพอดีกับ ET บวก8นะครับถ้าเป็นแม็กทั่วไปเนี่ยมันจะประมาณ ET บวก15แม็กมันจะ กดเข้าไปนิดนึงนะครับประมาณนี้ก็เจ้าคันนี้นะครับ wrap ชมพูสวยลงตัวอันนี้เป็นชมพูสีประมาณ เรียกว่าอะไรนะนมเย็นไหมนมชมพู สีนมชมพูนะครับก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ดูในเรื่องของผลงานความเรียบร้อยใกล้ๆกันคันนี้ซูมได้ทุกจุดเลยนะครับ 100% นะครับเช็คก่อนส่งมอบเรียบร้อยนะครับ complete ทุกจุด 100% นะครับอีกชิ้นหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าคันนี้มีประตูท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับเป็นโช้คฝาท้ายไฟฟ้าแบบดูดเดี๋ยวให้ดูกัน ถามว่าทำไมต้องมีนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเป็นรถแท้งเดิมๆเนี่ยของเดิมเนี่ยที่ไม่ใช่ประตูไฟฟ้าเนี่ยประตูค่อนข้างหนักนะครับเพราะว่ามียางอะไหล่อยู่เวลาเปิดปิดเนี่ยจะค่อนข้างลำบากนิดนึง คือปิดก็ยากเปิดก็ยากหนักด้วยนะครับคันนี้เนี่ยลูกค้าเป็นผู้หญิงนะครับมีประตูไฟฟ้าไปช่วยผ่อนแรงนะครับสะดวกสบายขึ้นอีกนะครับอันนี้สามารถปิดจากด้านในได้ด้วย แล้วก็ยังใช้งานร่วมกับรีโมทตัวรถได้ด้วยนะครับ ก็ สามารถเปิดปิดด้วยรีโมทได้ แล้วก็จะมีสวิตช์อยู่ด้านในใต้พวงมาลัยอีกหนึ่งจุดที่สามารถเปิดปิดได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับเจ้า TANK300 สีนมชมพูคันนี้นะครับ ก็complete 100%แล้วท่านใดนะครับสนใจตกแต่ง GWM TANK300 ต้องการ wrap สีชุดแต่ง ช่วงล่างแม็กยางนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ g a s s y 4x4 นะครับ ก็รับจบ TANK300 นะครับ ทุกรูปแบบนะครับ บนโลกนี้TANK300 มีอะไร Gazzy มีนะครับ ก็เข้ามาได้มาทำราคากันได้มาพูดคุยปรึกษากันก่อนได้มาคุมงบประมาณกันได้ว่าอยากได้เป็นประมาณไหนนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูสำหรับเจ้า G63 นะครับ ไม่ว่าจะชุดแต่งอื่นพวกมาซิตี้นะครับ หรือว่าพวกสโนพวกซูซากุหรือจะเป็นชุดแต่งใหม่ ๆ ที่ออกมาใหม่นะครับ ก็มีนะครับ ก็มีให้เลือกสรรนะครับ ก็สนใจทักข้อความกันเข้ามาได้นะครับ Gazzy 4x4 ขอบคุณครับ
She only wanna with a rich. Everything on me, I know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 .